โอเคครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาคุมะ แล้วก็คลิปซีรีส์ลาทั้งทีพี่ขอเที่ยวก็ รอบนี้เราจะไปทะเลที่หาดพะยูนของจังหวัดระยองนะครับ ซึ่งอาจจะคลิปนี้จะดูสั้นหน่อย แต่ก็ผมลากิจเนาะ มันมีเวลาจำกัด เดี๋ยวไปเจอกันที่หาดเลยนะครับผม หรือถ้ามันมีเหตุการณ์แบบเขาเรียกว่าอะไร อุบัติเหตุหรืออะไรอย่างนี้ เราก็จะมาถ่ายให้นะ แล้วเจอกัน โอเคฮะ ก็ตอนนี้ถึงหาดพะยูนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนที่เหลือก็รอคนอีกนิดนึง แล้วก็กะว่าจะเล่นน้ำทะเลไหมครับ
ไม่เล่น
ทำไมครับ ทำไมถึงไม่เล่น
ไม่ได้เอาชุดมาเล่น
เดี๋ยวก็ซื้อชุดแถวนี้เอา
<laughs> ไม่ครับ
ก็
ไม่อยากเปียกครับ
ไม่เป็นไรนะฮะ เพราะยังไงก็สุดท้ายก็โดนคุมฝูงชนลงน้ำอยู่ดี โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ร้านสักร้านในหาดพะยูน ก็สั่งอะไรนิดๆหน่อยๆนะ อย่างเช่นอะไรนะเธอ
อ่าทอดมันกุ้งหมึกผัดไข่เค็ม แล้วก็ตำทะเลของเธอ
อือฮึ ก็มาชิวๆเนี่ย แล้วรู้สึกว่าคลิปนี้น่าจะสั้นมากๆ ก็เลยอาจจะไปที่อื่นด้วย <laughs> ก็คิดว่าน่าจะสั้นมากๆเลย
ไปสวนประเทศแล้วนะ
ก็ได้
ปิดตอนไหนวะวันนี้วันอาทิตย์เปิด
อืม ประมาณนั้น เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนที่กับข้าวมาแล้วกันนะทุกคน เพราะรอบนี้ผมมาโดยไม่ได้ตะไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรมาเลย เพราะไม่ได้คิดว่าจะตรงมานี่เลย อ่ะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนกับข้าวมา โอเคนะทุกคนคือว่ากับข้าวมันมาแล้วล่ะ แต่ว่ามันนานมันแบบอะไร
มันนานจนลืมไม่อยากจะทำอะไรเลย แล้วก็ตอนแรกก็หิว ตอนสักพักโมโหหิวแล้ว แล้วก็ไม่หิวแล้ว
<laughs> มันก็ประมาณนั้นนะคือแบบสารพัดอารมณ์คือแบบ จนลืมจริงๆนะทุกคนอันนี้ต้องขอโทษด้วย เดี๋ยวค่อยเจอกันอีกทีนะ ตอนนี้ก็ <coughs> จะไปหาแม่ทางแม่เนาะเพราะว่าเอ่อหลายวันที่ผ่านมาเป็นวันเกิดของแม่นะครับ ก็เลยแบบว่า แม่ก็พามาเลี้ยงเนาะคือไม่แน่ใจว่าแม่เลี้ยงหรือเราเลี้ยง แม่อยู่ไหนอะเธอ
ยังไม่เห็นเหรอ ใส่แว่นหรือยัง
ฮะ อ๋อเห็นแล้วเออ
คุณพี่ดิฉันหนัก
ฮะ กล้องกล้องสั่นกล้องสั่น อืม ทำไมโต๊ะมันเล็กเงี้ย อะไรอ่ะเธอ
ปากเถอะ
เรียบร้อย
ไม่มันเลอะมัน เอาไว้เดี๋ยวโต๊ะอีก
อืม อะไรตูน
ถ่ายทำไม
อืม จะไปทำอะไรคะ
รออาหาร
รออาหาร
ระหว่างนี้เราไปถ่ายรูปรอแฟนไปถ่ายรูปให้ แต่แฟนลีลาไม่ไปสักที
พอแล้ว ตอนนี้ไปไหนครับ
โดนบังคับให้ไปซื้อชุดว่ายน้ำค่ะ
โอ้ยตัวเองอยากไปเล่นน้ำแท้
ไม่ได้อยากเล่นเลยค่ะวันนี้ไม่อยากเปียกค่ะ
ๆจริงเหรอ
มาทะเลไม่เคยอยากเปียกเลย
ไม่ใช่
โดนบังคับมา
โอ้
เนี่ยเธอมันมีแต่ร้านขายลูกบอลไม่มีหรอกปะ
นี่ไงเอาลูกบอลเจาะแล้วใส่ขา
<laughs> ลูกบอล ไปดูฝั่งนู้น ไปมีสายใหม่นะมีสายใหม่ไหม
เอาสายใหม่มาแปะเหรอเธอ
เอ้ย
มีข้าวผัดมีต้มยำมีปลาทอด เออ มีผัด ผัดใส่
เนี่ย มีแต่ห่วงยาง
ก็เอาห่วงยางมาแบบทำไอ้นี่ไงเธอ
เหมือน
บิกินี่แบบ ส่วนตัวเธอเลยนะ
มันก็ส่วนตัวเกิน
ไปใส่ วันวันทริปนะ ใส่แค่ครั้งเดียว้
ได เขาต้องแปะบนแปะล่างเธอพูดอะไร
ฮะ
เขาไม่ใช่เธอนะแปะแค่ข้างล่างอย่างเดียว
ของเธอก็ตัดออกแล้วก็แปะแปะ
ให้เกียรติมากเลยเธอหยุด ดี ไอ วาย เดี๋ยวนี้
โอ้ตายตาย
อันนี้ไม่น่ามีหรอกมั้ง
อืม ทะเลทุกทะเลมันต้องมีอยู่แล้วคิดว่านะ
ช่างมีความพยายามเสียจริง
ใช่ไหม
แดดก็ร้อนเหลือเกิน
เอาเธอก็รู้นี่ ตายแล้ว
ไม่คือถ่ายรูปออกมามันสวยไงเก็ตไหม
เขาไม่เหนื่อยฟรี ไม่เหนื่อยฟรีอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรนะ
กู จี ที อาร์
ไม่ได้ซีทีอะ
โอเคเดี๋ยวเจอกันอีกทีก็ น่าจะหาร้านเจอก่อนแล้วเนาะ อืมหวังว่าจะเจอก่อน ไปไหนอะเธอ
ไม่ดูอีกร้านอ่ะเขายังไม่ได้กางเกงเลย
อ๋อโอเค
ถ้าจะให้เขาลงก็ต้องให้เขามีกางเกงด้วย
คือตอนนี้มันมันมันบ่ายสามโมงแล้วนะ
ร้าน ร้านเออน้องอะไร ไม่มีจ้ะไม่มี มีแต่กางเกง
งั้น
กางเกงเด็ก
เอาไม่เป็นกางเกงเด็ก ที่ไหนอะ
สงสงสัยเราต้องยกเลิกแล้วล่ะเธอ
ฮะ
ยกเลิก
แล้วถ่ายรูปเขาอะ
ถ่ายก็ได้ แต่ว่าต้องไปสวนพระเทพแทน
ถ่ายได้เหรอ ส่วนประเทศปิดห้าโมงเธอตอนนี้เรายังไม่ได้ข้าวเลยด้วยซ้ำ มันเหมือนเหี้ย
เอาแล้วนะทุกคนก็ตอนนี้ก็ย้ายที่นิดนึงนะตตามที่อธิบายตรงที่คลิปว่า คือมันรอช้านานด้วยแล้วก็ ฟ้ามันครึ้มนิดนึงก็เลย คิดว่าไม่ได้เข้าไปเล่นทะเลกันก็เลยเปลี่ยนสถานที่เป็นสถานที่ของอะไรนะเธอ
สวนสมเด็จพระเทพ
ครับ ก็เลยมาเดินเล่นก่อนเนาะ ซึ่งก็ให้มันดูแบบ ยาวคลิปยาวขึ้นอีกสักนิดนึงอันนี้คือสารภาพเลยจริงๆ ครับประมาณนั้น เนาะ
ใช่ ไม่งั้นจะห้านาทีนะ
ใช่แล้วทีนี้เราก็จะอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ มาถ่ายภาพ ให้กับ อืม
มาลองกล้องใหม่
ไปกล้องอะไรคะเนี่ย
แบบว่า Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ เอฟ อี แฟนซื้อให้ค่ะ
อืม จะบอกว่าแฟนคือซื้อให้ครึ่งหนึ่งต่างหาก
อืมแฟนซื้อให้รู้แค่นั้นแหละ
<laughs>
เหรอ
อืม เดี๋ยวไปดูตามภาพของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ ตอนท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ก็ ประมาณนั้นหา อ่าเขาเรียกว่าอะไร location ในการถ่ายภาพ ไปก่อน ก็ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้เป็นไงได้ถ่ายรูปแล้ว
อ๋อ
happy แต่บรรยากาศดีมากถ้าจะดีกว่านี้ถ้าฝนไม่ตั้งเขามา
มันตอนนี้แบบซีรีส์ของลาทั้งทีพี่ขอเที่ยวจะกลายเป็นซีรีส์แบบถ่ายรูปให้ฟันแบบอย่างเดียวซะส่วน
ตอนถ่ายรูปไป
ซะส่วนใหญ่แล้วฮะ
เดี๋ยว อี พี หน้าจะหาคอนเทนต์มามากกว่านี้ เราจะไปขี่ เอ ที วี กันเพราะจริงจังละ
<laughs>
ไม่ได้ตั้งกล้องอ่ะบอกเลยแง้นทั้งวันอ่ะ
ถ้าแบบนั้นก็ อ่าร่วมเขาเรียกว่าอะไรโดเนทให้ช่องผมนะจะได้ซื้อกระเป๋าในการขนอะไรสักอย่างนะ
เธอไม้เซลฟี่เธอได้ใช้งานแล้วไง
อุปกรณ์ ฮะ
ก็เนี่ยเธอเธอเป็นคนขับเดี๋ยวเขาถือแล้วก็ยื่นไป
ใช่
แล้วพอกล้องมันเกี่ยวกิ่งไม้ปุ๊บ
เธอ เรียบร้อยไปทั้งโทรศัพท์ไปทั้งกล้องเลย ก็ประมาณนั้น ส่วนคอนเทนต์ในคลิปนี้ก็บอกเลยว่าแทบไม่มีอะไรเลยเพราะว่า มันเป็นลากิจเราแทบไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย
ก็มาเที่ยวไงพักผ่อนหย่อนใจได้สบายได้ผ่อนคลายก็คือมาเที่ยว
ใช่แต่ว่าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่แบบว่าเราได้กล้องใหม่แบบเป็นทางการนะฮะ
ก็
ใช่เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าคุณแฟนซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้ก็เลยเอา เอ ห้าสอง ให้คุณแฟน
อืม <laughs> ประมาณนั้นก็ถือว่าเป็นกล้องไปเลยนะครับเพราะว่าโทรศัพท์ผมก็ยังใช้เครื่องเดิม แต่วันนี้จะเป็นกล้องแบบรับข้อมูลทุกอย่างที่ผมถ่ายไว้ แต่ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับส่วนคลิปหน้า ไปที่ไหนไม่บอกแล้วกันคอย คอยดูเพราะว่าคนที่จะพาผมไปคือคนนี้ ใช่
เพราะคนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม <laughs> งั้นก็
เปลี่ยนเป็นกล้องหน้า
อืม ไม่ได้แล้วไงใช่มันเป็นกล้องสั่นไง
มันก็การสั่น
การสั่นใช่ งั้นก็บ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ